บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่สู่ผู้สู่คนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนา ของอาจารย์ไก่เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกา 2567 ของอาจารย์ไก่นั่นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้า เลขมันออก 86 ล่างก็คือ 17 ของอาจารย์ไก่บ่เข้าพี่น้อง เข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้า 7 ก็เป็นตัวรองซ้ำ ก็มีแต่อัน 48 บ่มี 86 เนาะพี่น้องเนาะ เลขมันออก 86 เข้าแต่เลขวิ่งพี่น้อง เอามาตามกันต่อ มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกา 67 วิ่งรูดบนล่าง 3 9 เน้นที่ 3 สิมาตัวเน้นให้สิมาตัวรอง 31 31 มีหอด33 35ฮอดเลขเบิ้ลตัวนี้32 34คือยังขามเนาะบัดเนาะ ก็ยังขาม32 34เนาะ คือบ่จับคู่36คือมาแปลกเนาะคือมีเลขเบิ้ลเนาะบัดเนาะ37 92 93ก็ขาม มา94 95 96ส่วนเลขสามตัว0 3 3โอ้เพิ่นคือมัก3คักแท้เนาะ0 9 6คันเก่ามาเนาะพี่น้อง คันเก่ามา ส่วนตัวนี้ของเพิ่น เพิ่นเน้นให้ 33 พี่น้อง เพิ่นก็มัก 3 คักแท้งวดนี้ มาอยู่บ่ 3 เลขเบิ้ล เลขวันศุกร์ ถ้าเก้ามาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เน้นให้สองคู่คือเก่าล่ะพี่น้อง สองคู่สองหางบ่หลายดอก บนล่างไปกับเก้าคู่นี่ อ่ะ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ ตรงได้ เอาให้ตรงๆ บัดนี้เขียนแล้วล่ะ วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกา 2567 ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ อ.ใจ บนล่างเพิ่นให้ 3 กับ 9 เน้น 3 รอง 9 จับคู่ก็ 31 แล้วก็ 33 35 36 37 92 94 95 96 เพิ่นมาเน้นให้ 33 ให้พี่น้อง กับ 96 ส่วนเลขสามตัวเนี่ยก็คือ 033 แล้วก็ 096 บ่เป็นเลขกันเลขเบิ้ลเลย เป็นตัวเน้นเลย 33 เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกัน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง เตรียมเฮกัน เอาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม